สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังสารคดีมานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Tokyo Idol ไอดอลโตเกียว เป็นหนังในปี สองพันสิบเจ็ด สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ ฮิอิรางิ ริโอะ รับบทผู้ดำเนินเรื่อง สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ หนังสารคดีที่จะติดตามไอดอลชื่อดังของญี่ปุ่นชื่อ ฮิอิรางิ ริโอะ ตัวหนังได้ไปสัมภาษณ์หัวหน้ากลุ่มนำเชียร์ของริโอะชื่อ โคจิ โคจิตั้งกลุ่มชื่อ The Brother เพื่อตามคอยเชียร์ริโอะไปทุกที่ โดยตอนแรกนั้น ริโอะต้องเดินสายปรากฏตัวตามคลับต่างๆ เพื่อสร้างชื่อเสียง โดยมีกลุ่ม The Brother ตามไปทุกที่ เพื่อคอยร้องรับทำเพลงสร้างความสนุกกับไอดอล ผู้กำกับยังได้สัมภาษณ์เหตุผลว่าทำไมโคจิถึงติดตามไอดอล โคจิจึงบอกว่า เมื่อก่อนเคยคบกับผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ไปไปมามาก็รู้สึกไปกันไม่ได้ จึงนำเงินเก็บทั้งหมดมาร่วมกิจกรรมของไอดอล เขาเล่าให้ฟังว่า ปีแรกนั้นร่วมงานไอดอลไปถึง เจ็ดร้อย งานด้วยกัน ตอนแรกเขาก็ทำงานเป็นพนักงานเงินเดือน แต่อยากเข้ามาเป็นโอตาคุตัวจริง โอตาคุคือคนที่ติดตามไอดอล คลั่งไคล้ไอดอล หลังจากนั้นก็เริ่มติดตามริโอมาตลอด หนังยังเล่าถึงแฟนคลับวง P Idol ชื่อ มิทัจิ มิทัจิเล่าให้ฟังว่า สาเหตุที่ติดตาม P Idol เพราะว่าเขาไปนั่งกินอาหารที่ร้านหนึ่ง แล้วในร้านนั้นมีพนักงานเสิร์ฟสาวสวยคนใหม่มาทำงาน พนักงานสาวคนนั้นจึงมอบโปสเตอร์การแสดงสดของ P Idol ซึ่งตัวพนักงานเสิร์ฟเป็นสมาชิกในวงนั้น เขาจึงติดตามวง P Idol มาตลอด มิทัจิยังเล่าให้ฟังอีกว่า ตั้งแต่ติดตามวง ตนมีค่าใช้จ่ายเดือนละประมาณ สองแสน เยน เมื่อก่อนก็ยังไปเยี่ยมพ่อแม่ทุกสัปดาห์ แต่ปัจจุบันก็ไม่ได้ไปเยี่ยมอีกแล้ว และพ่อแม่เองก็รู้สาเหตุว่ามาจากอะไร ตัวหนังยังได้เล่าถึงวงไอดอลที่มีชื่อเสียงที่สุดของญี่ปุ่น เป็นเสมือนไอดอลประจำชาติไปแล้ว นั่นคือวง akb48 หนังเล่าถึงการเลือกตั้งของวง ซึ่งมีทุกปี โดย akb48 มีสมาชิกในวงทั้งหมด สามร้อย คน แต่จะมีแค่ แปดสิบ คนเท่านั้นที่สามารถขึ้นมาแสดงในช่วงปีนั้นได้ โดยคะแนนมาจากผลโหวตของเหล่าโอตาคุ ตัดภาพไปที่ริโอ ริโอเดินทางกลับบ้านตัวเองที่จังหวัดชิบะ ห่างจากกรุงโตเกียวไปหลายกิโล ริโอไปร้านนวด ซึ่งพ่อของเธอเป็นหมอนวดอยู่ ผู้กำกับขอให้พ่อริโอพูดถึงลูกสาวตน พ่อริโอเล่าให้ฟังว่า ตอนแรกนั้นเขาก็ไม่เข้าใจหรอกว่าไอดอลคืออะไร แต่เมื่อริโอมีความมั่นใจแน่วแน่ พ่อแม่ก็สนับสนุน ความมั่นใจและความเป็นศิลปินนั้นน่าจะมาจากพ่อ เพราะพ่อริโอในสมัยวัยหนุ่มเป็นมือกลองของวงหนึ่ง แล้วออกมาเป็นหมอนวด ส่วนทางแม่ริโอเล่าให้ฟังอีกว่า ตอนริโอเรียนมัธยม มักโดดเรียนบ่อยๆ ครูที่โรงเรียนมักโทรมาแจ้ง แต่แม่ก็เชื่อมั่นในตัวลูกเสมอ หลังเวลาผ่านไป ริโอได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินได้สำเร็จ กลุ่ม The Brothers ดีใจมากที่ไอดอลของพวกเขาประสบความสำเร็จไปอีกขั้น และริโอยังได้ขึ้นแสดงในคอนเสิร์ตไอดอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย หลังจากที่เริ่มมีชื่อเสียง ริโออยากให้คนต่างจังหวัดรู้จักตนมากขึ้น เพราะฐานแฟนคลับยังไม่เยอะ ริโอจึงตั้งใจปั่นจักรยานไปต่างจังหวัด ระยะทางเป็นพันกิโล แล้วเธอก็ไลฟ์สดไปเรื่อยๆ แฟนคลับที่รู้ว่าริโอผ่านทาง จึงเดินทางมาพบ และให้กำลังใจริโอให้ทำผลงานดีๆต่อไป ริโอยังได้แวะตามเมืองต่างๆเพื่อแสดงมินิคอนเสิร์ตอีกด้วย โดยการปั่นจักรยานนี้ ได้มีคนในกลุ่ม The Brothers ติดตามไปอีกด้วย แฟนคลับบางคนที่รู้ว่าริโอมาจังหวัดตน ปั่นจักรยานมาถึง ห้าสิบหก กิโลเมตรด้วยกัน เพื่อมาพบริโอและให้กำลังใจ ผู้กำกับยังได้ไปสัมภาษณ์แฟนคลับอีกวงหนึ่ง ซึ่งวงนี้มีสมาชิกวงอายุ สิบ ขวบก็มี โดยแฟนคลับดังกล่าวได้บอกว่า ที่ติดตามวงนี้เพราะความเป็นเด็กและความบริสุทธิ์ของสมาชิกในวง ถ้าผ่านไปอีกหลายปี เมื่อสมาชิกเติบโตขึ้น เขาก็จะไม่ติดตามอีกแล้ว ผู้กำกับยังได้สัมภาษณ์แม่ของสมาชิกอายุน้อยอีกด้วย แม่เล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนลูกของเธอยังขึ้นรถไฟยังไม่เป็นเลย แต่เมื่อเข้ามาอยู่ในวงการไอดอล ลูกสาวสามารถขึ้นรถไฟไปเอง และทำอะไรต่างๆด้วยตนเองได้มากขึ้น โดยตอนจบของหนังนั้น ริโอได้ร่วมงานกับนักแต่งเพลงชื่อดังของญี่ปุ่น แล้วก็ได้ทำ เอ็ม วี ขึ้นมา จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ สำหรับความรู้สึกหลังรับชม เป็นหนังสารคดีที่ดีอีกเรื่องหนึ่งเลย ติดตามชีวิตของไอดอล และความเห็นของเหล่าโอตาคุ และหนังยังแสดงให้เห็นถึงสภาพสังคมอีกด้วย ว่าทำไมไอดอลถึงรุ่งเรืองได้ในประเทศญี่ปุ่น เป็นหนังสารคดีที่ดูได้ไม่เบื่อครับ ติดตามว่าไอดอลวันๆทำอะไรบ้าง และเหล่าโอตาคุที่ทุ่มเทเพื่อไอดอล สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ